สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ พบกันใน วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สายชั้นป .5 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 11 แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะครับ มาก็หลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้ง สุดท้ายนะครับ แต่ว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีหลักคำสอนสำคัญอีก2เรื่องนะครับ นั่นก็คืออคติ4อคติก็คือความลำเอียงนะ คนที่มีความอคติเนี่ยก็คือคนที่มันมีความลำเอียง ลำเอียงแปลว่าอะไร นะครับ ลำเอียงก็คือ ความที่เราเกิดความไม่ชอบเราก็ลำเอียง ชอบมากเราก็ลำเอียง ชอบน้อยก็ลำเอียงนะครับ เราอาจจะเคยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมแม่ไม่รักเรารักน้องมากกว่า นะครับ มันใช่ความลำเอียงไหมนะครับ นะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะ เราโดนดุทุกทีเลย มันคือสิ่งใดนะครับ ดังนั้นนั่นก็คือหลักของอคตินะครับ ทำยังไงเราจะล้างอคติในใจ เราก็ต้องมาศึกษาแล้วเราก็ลองไปประพฤติปฏิบัตินะครับ เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นักเรียนเคยทำอะไรแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จไหมครับ นะ ทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังนะครับนะเราอาจจะทำแล้วนะทำแล้วมันล้มเหลวนะ บางทีเราอาจจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะซื้อมาแล้วเราก็เล่นเล่นไปสักพักแล้วเราก็ล้มแล้วล้มอีกแล้วเราก็เลิกนะ มันก็ทำไม่เป็นทำไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาสักทีนะครับเรียนก็เหมือนกันทำไมเราถึงเรียนแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนชาวบ้านเขานะครับอะไรมันทำให้เราล้มเหลว นะครับเขาเรียกหลักธรรมที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนี้ว่าอิทธิบาท4นะครับคือเครื่องที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับตอนนี้เราก็ต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนกันก่อน นะครับบางคนตอนชั้นป .4 ได้ข่าวมาว่าขี้เกียจมาก นะครับ บางคนนี่นะคุณครูนะบางท่านนี่ใช้คำว่าถ้าไม่ได้โควิด -19 ในปีที่แล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องซ้ำชั้นแน่นอนเลยนะ มันขนาดนั้นใช่เหรอครับนะดังนั้นเนี่ยเอาใหม่นะครับเมื่อเราได้โอกาสแล้วนะครับตอนนี้เราต้องทำแล้วนะบางคนไม่ทำเลยนะ คุณพ่อคุณแม่คุณยายเนี่ยส่งมาหาคุณครูว่านักเรียนไม่ยอมทำนะครับเมื่อไม่ยอมทำนักเรียนก็จะไม่มีความรู้พอมันหมักหมมมากๆนักเรียนก็บอกอู้ไม่ไหวทำไม่ทันท้อ นะท้อแล้วไงต่อเล่นเกมทำไมเราไม่เคยท้อในการเล่นเกมเพราะมันสนุกใช่ไหมครับ และพ่อแม่เคยท้อสำหรับการเลี้ยงเราไหมครับ พ่อแม่บอกเบื่อจังเลยไม่ไปทำงานดีกว่าได้ไหมครับนะ ดังนั้นท่านก็มีหน้าที่เราก็มีหน้าที่เหมือนกันนะครับอ้าวดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำหน้าที่ของเราด้วยการศึกษาหลักธรรมแล้วจะได้เอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตกัน นะครับในเรื่องของ อคติ4แล้วก็อิทธิบาท4นะครับเดี๋ยวเราพบกันในบทเรียนวันนี้ไม่ยากนะครับนะไม่ยากงานไม่มากด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพบกันขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ นักเรียนคงพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่11นะครับชั่วโมงที่11นะครับเขียนหัวกระดาษไว้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนจะถ่ายรูปส่งงานมานักเรียนเขียนที่หัวกระดาษตรงนี้ด้วยนะครับว่าชื่อนามสกุลชั้นนะครับเขียนมาด้วยนะครับถ่ายรูปมาครูจะได้ รู้นะครับนะไม่ต้องไปนั่งเปิดใหม่นะครับว่าเป็นชื่อของใครนะครับ นี่คืองานของวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับครูได้ สรุปนะครับมาให้แล้วนะครับ ภาระงานวันนี้ก็คือนักเรียนลอกนะครับลอกหนึ่งหน้ากระดาษนี้ลงไปนะครับ นักเรียนก็ลอกเลยนะครับนะหลักธรรมวันนี้นะครับนะ หนึ่งหลักธรรมของ พระพุทธศาสนานะครับยังเป็นหัวข้อเดิมขีดเส้นใต้สีแดง2เส้นนักเรียนเห็นสีแดงของครูไหมครับ สีแดงทั้งหมดที่ครูขีดเส้นให้นักเรียนขีดเส้นตามด้วยนะครับ อคติ4เป็นหัวข้อขีดเส้นใต้สีแดง2เส้นนะครับ อคติ4ก็คือความลำเอียงมีทั้งหมด4อย่างด้วยกัน นะครับ ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะเกลียดลำเอียงเพราะโง่เขลา ลำเอียงเพราะกลัวรักเกลียดเขากลัวนะครับนี่ครูสรุปให้ฟังดังนั้นขีดเส้นตามครูไว้ด้วยนะครับ รักกันก็ลำเอียงได้ นะครับเช่น เราก็มีเพื่อนนะแถวบ้านเราเล่นกันแล้วเราก็เล่นกันแรงแล้วเราก็ทะเลาะกันนะอาจจะผลักกันอาจจะชกต่อยกัน นะนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ คนที่เขามาหาเรื่อง นะ มาหาเรื่องเรานะครับ สู้กับเราแล้วสู้เราไม่ได้ ก็ร้องไห้กลับบ้านไปฟ้องพ่อ พ่อเห็นรู้ว่าลูกเนี่ย นะร้องไห้กลับมาเพราะสู้เขาไม่ได้ก็เลย มาหาเรื่องกับเรานะ มาผลักอกเรามาตีเรา มาทำร้ายเราแทนลูกบอก เก่งตรงเราเก่งตรงไหนนะเอ็งเก่งหรือไงทำไมถึงได้มาทำร้ายลูกเขา โดยหารู้ไหมว่าลูกของท่านนั่นแหละคือคนที่เริ่มก่อน นะ อย่างนี้เราเรียกว่าอะไรครับเราเรียกว่าลำเอียงเพราะรักนะ หรือพอ ลูกมีปัญหานะลูกไปแว้นรถลูกไปถูกตำรวจจับนะพอแม่ไปโรงพักก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีนะเขาช่วยเหลือทางบ้านนะเขาเนี่ยออกมาซื้อโจ๊กให้แม่ตอนตีสองโอ้ตีสองนี่คนอื่นเขานอนกันไปแล้วจะไปซื้อข้าวซื้อของ ใครฟังก็ไม่เชื่อนะว่าจะมาซื้อข้าวซื้อของนะแล้วทำไมต้องมากันเป็นฝูงเลยนะเป็นแก๊งเลยเป็นสิบสิบคันเลยอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกว่าลูกฉันเป็นคนดีอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเรียกว่าอคติคือความลำเอียงลำเอียงเพราะเรารักลูกของเรา ลูกเราจะผิดลูกเราจะเลวลูกเราจะชั่วเราก็ยังรักลูกเราเราก็เลยเข้าข้างลูกเราอย่างเงี้ย เราเรียกว่าอคตินะเขาเรียกหลักธรรมนี้ว่าฉันทาคตินะครับฉันทาคติก็คือความลำเอียงเพราะเรารัก นะ โทสาคติ ลำเอียงเพราะเราโกรธหรือเราเกลียด เราโกรธกันเราไม่ชอบขี้หน้ากันเราก็ลำเอียงแล้วนะมันก็เกิดความลำเอียงขึ้นมานะ อย่างเช่นบางบ้านนี่นะ เปิดดูนะ เปิดดูหนังดูละครอยู่ดีๆพอเขามีตัดช่วงข่าว มีข่าวเบรกมาเท่านั้นแหละพอเห็นหน้าลุงตู่กระโดดถีบทีวีพังเลยอ้าว แปลว่าอะไรอยู่ๆลุงตู่โผล่มาแป๊บเดียวนะโมโหกระโดดถีบทีวีพังเลย เพราะอะไรเพราะว่าเขาเกลียด <laughs> เขาอาจจะเกลียดนะแต่บางคนนี่พอเจอหน้านะพอเจอหน้าทักษิณนี่นะ ก็เหมือนกัน ด่า <laughs> ด่าเหมือนกันเอ้าเขายังไม่ได้ทำอะไรแค่เห็นหน้าเขาเขามาด่าแล้วลุงตู่ยังไม่ทำอะไรยังไม่ได้ยินเสียงเลยกดเปลี่ยนช่องอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าลำเอียงเพราะ โกรธเพราะเกลียดไม่ชอบกันนะครับก็เกิดความลำเอียงได้นะครับนะไม่ชอบขี้หน้ากันนะเจอหน้าแล้วไม่ถูกชะตาก็เป็นความลำเอียง นะครับนะได้เช่นเดียวกันคุณครูเคยไหมครับนะ เด็กสองห้องทะเลาะกันนะพอครูเห็นนะว่าอ้าวเด็กคนนี้นี่เป็นเด็กนะเป็นลูกฉันอยู่ห้องฉันดังนั้น นะ ตีเบาๆหรือไม่ว่าอะไรนะแต่พอเด็กห้องอื่นพอเจอหน้าไอ้นี่อีกแล้วนะมึงก่อเรื่องอีกแล้วนะยังไม่รู้เลยว่าใครผิดใครถูกแต่ นะเกิดความลำเอียงมาก่อนแล้วนะครับเคยเจอไหมครับ โมหคติหมายถึงอะไรลำเอียงเพราะโง่เขลาไอ้โง่เขลามันไม่ใช่ว่าเราโง่นะแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนเขาหลอกนะโดนเขาหลอกนะ ให้ทำในสิ่งที่เราเขาเรียกว่าโง่เขลา นะเราก็เรียกว่าเป็นความลำเอียงได้นะครับนะเป็นความโง่เขลาเบาปัญญานะ เราเห็นคนเขาเรียกอะไรอ่ะตำรวจเห็นคนที่ ขับรถดีๆรถแพงๆนะตำรวจเขาตั้งด่านนะตำรวจตั้งด่านเห็นคนเนี่ยเขา นะขับรถนะ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์นี่โหเรียกตรวจกันทุกคันเลยนะถ้ารถกระบะรถบรรทุกคนงานนี่เรียกตรวจละเอียดยิบเลยแต่พอเจอรถนะรถแพงๆนะ คันละเป็นล้านๆนี่ไม่กล้าตรวจนะกลัวว่าเป็นรถของคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยนะเดี๋ยวตัวเองจะมีปัญหานะอย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นนี่ครับภยาคติหมายถึงความลำเอียงเพราะกลัวว่าจะเดือดร้อนนะถ้าไม่ทำตามแล้วมันจะเดือดร้อนนะ ใครที่พูด นะครับอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับรัฐบาลแล้วมันเป็นในแนวทางที่ไม่ดีนี่นะเขาก็จะมาห้ามไม่ให้ประชาชนพูดนะเพราะอะไรเพราะกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครูยกตัวอย่างให้เรานะพอจะเห็นภาพนะครับว่าอคติก็คือความนะ ไม่ชอบนะครับ ลำเอียงต่างๆตอนนี้เรามาดูใน หน้านี้กันบ้างนะครับ อคติบอกแล้วก็คือความลำเอียงคือความไม่ยุติธรรมแก่ผู้อื่น นะมีเหตุผลอยู่4ประการหนึ่งนะที่ครูสรุปไว้ในสมุดนะครับ หรือนักเรียนจะลอกหน้านี้ลงไปก็ไม่ได้ว่านะครับนะ นักเรียนจะลอกสองเรื่องนี้ลงไปในสมุดหมดเลยก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะ ลอกตามครูครูก็ยินดีนะครับนักเรียนก็เลือกเอาเองนะครับให้อิสระ อคติ4ก็คือความลำเอียง 1ลำเอียงเพราะเรารัก นะเช่นคนที่ตนรักเนี่ยทำผิดสมควรที่จะถูกลงโทษแต่ก็ไม่ถูกลงโทษ นะครับช่วยเหลือนะพวกเดียวกันเราก็ช่วยเหลือกันนะอย่างเช่นอะไรล่ะอย่างเช่นตำรวจก็ตั้งด่านนะไม่จับคนไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ นะแต่พอตำรวจนะเจอคนที่รู้จักกันนะทำผิดก็ปล่อยไปนะทำเป็นไม่เห็นไม่เรียกอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นความลำเอียง นะโทสาคตินะก็คือความลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียดเช่นคนที่เราไม่ชอบเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เราก็บอกว่าเขาทำผิดนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเราไม่ชอบนะครับ นะ โมหคติหมายถึงความ ลำเอียงเพราะเราโง่เขลาเช่นผู้ใหญ่ตัดสินลงโทษผู้น้อยโดยที่ไม่ได้ สอบสวนนะอย่างนี้นะครับก็เหมือนที่คุณเล่าให้ฟังว่าบางทีเรามีเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยทะเลาะกันมาหาคุณครูถ้าเป็นเด็กนักเรียนที่เคยมีปัญหาหรือครูเขารู้สึกไม่ดีเนี่ยก็อาจจะลงโทษผิดนะครับลงโทษโดยที่เราไม่ได้สอบสวนก็ได้นะครับอ้าวดังนั้นเพราะอะไรเพราะยังไม่รู้ความจริงนะยังไม่รู้ความจริงนะครับ ภยาคติก็คือความลำเอียงเพราะกลัวเช่นตำรวจไม่กล้าจับกุมผู้ที่กระทำความผิดเพราะเป็นคนที่มีอำนาจนะหรือ มีลูกของคุณครูมาเรียนด้วยลูกผอ.อย่างเงี้ยมาเรียนกับครูก๊อฟอย่างเงี้ยครูก๊อฟจะกล้าตีไหมนะถ้าครูก๊อฟตีไปครูก๊อฟจะโดนไหม ครูก๊อฟจะโดนผอ.ไล่ออกไหม นะครับดังนั้นครูบางคนเขาก็กลัว นะครับ แต่ถ้าครูก๊อฟถามครูก๊อฟกลัวไหมครูก๊อฟไม่กลัวหรอกถ้าครูก๊อฟตีอย่างยุติธรรมก็คือคนอื่นถูกตีอย่างไงครูก็ตีแบบนั้น นะครับถ้าครูไม่ตีคนอื่นครูก็ไม่ตีคนนี้นะดังนั้นถ้าเกิดครูแก้ปัญหาด้วยความยุติธรรมทำอะไรด้วยความยุติธรรมยุติแปลว่าหยุดธรรมก็คือธรรมะ นะใช้ธรรมะเป็นเครื่องยุติปัญหานะจะลงโทษก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับนะหรือถ้าเขาไม่ทำงาน ก่อนจะตีนะ ก็ต้องให้เขาทำนะหรือถ้ามีโอกาสก็ต้องไปบอกนะบอกพ่อเขาก่อนบอกผอ.เขาก่อนว่า ลูกนี่ขี้เกียจมากเลยผมขออนุญาตตีได้ไหม บอกให้พ่อเขารู้ก่อนเขาจะได้ไปนะว่าลูกเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะแต่นะนี่ก็คือความลำเอียงเอามาดูอิทธิบาท4กันบ้างอิทธิบาท4ก็คือหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติบรรลุผลสำเร็จนะครับครูถึงได้บอกไงครับว่าหลักธรรมเนี้ยนะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับนะ ในหน้าที่การงานหรือการทำอะไรก็ตามเราจะต้องมีอันที่หนึ่งครับ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าฉันทะฉันทะคือความพอใจในการทำงาน ด้วยความชอบความตั้งใจเช่นตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานต้องมีความคิดเห็นที่ถูกต้องก่อน นะ ถ้านักเรียนไม่พอใจจะทำนักเรียนไม่ฟังครูมาถึงนาทีนี้หรอกนะครับถ้านักเรียนไม่ทำนักเรียนก็คือไม่ทำ นะเมื่อนักเรียนไม่ทำครูก็ไม่ว่าอะไรครับครูก็แค่ไม่ให้นักเรียนขึ้นชั้นเท่านั้นเอง ถามว่าครูกลั่นแกล้งครูใช้อคติหรือเปล่าก็เปล่าคนอื่นเขาทำได้แต่เราตัวเราทำไม่ได้ นะ ก่อนที่เขาจะให้เขาซ้ำชั้นก็ต้องมาดูเขาก่อนนะลูกนะครับดูก่อนว่าเพื่อนเขาเนี่ย บ้านเขาจนบ้านเขาไม่มีโทรศัพท์บ้านเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเขาก็เลยไม่ได้ทำ ถ้าเหตุผลแบบนี้ควรช่วยไหมครับ ควรให้โอกาสไหมครับ เห็นไหมดังนั้นคนเราเนี่ยก่อนจะลงโทษใคร ก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีความยุติธรรมมาก่อน นะครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องมีฉันทะมีความพอใจก่อนว่าเราจะเริ่มเรียนแล้วนะ วิริยะคือความขยันหมั่นเพียร เราก็ต้องเมื่อเราตั้งใจเรียนนะ เราก็ต้องขยันเรียน เราก็ต้องเอาใจใส่จิตก็คือจิตใจนะจิตตะก็คือความเอาใจใส่ นะในการทำงานนะ ฟังก็ตั้งใจฟังไม่ได้ว่าตาดูโทรทัศน์ไปด้วยแล้วหูก็ฟังไปด้วยแล้วมันจะรู้เรื่องได้ยังไงนะครับนะดังนั้นหนึ่งนะ ตั้งใจก่อนรู้ว่าเราการเรียนสำคัญนะตั้งใจก่อน ตั้งใจแล้วขยัน นะค่อยๆทำไป ขี้เกียจก็ไปหาขนมในตู้เย็นกินแล้วก็กลับมานั่งทำต่อ นะครับหยุดไว้แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเราหยุดนานเราก็จะไม่ยอมทำวิริยะก็คือรู้จักใช้ปัญญาของเราพิจารณาตรวจสอบนะการปรับปรุงแก้ไขหาวิธีใหม่ๆทำยังไงจะสำเร็จทำยังไงจะไม่ผิดพลาดนะครับก็อย่างที่บอกอ่ะ นักเรียนอาจจะเริ่มด้วยการจดงานก่อนแล้วค่อยมาฟังทีหลังก็ได้นะหรืออาจจะไปค้นคว้าด้วยตัวเองก็ได้ทำยังไงให้งานหนูจะเสร็จเร็ว นะ และมีคุณภาพนะครับดังนั้นเราก็สามารถนะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับนะอย่างเช่นมาโรงเรียนทำไมเราลืมนู่นลืมนี่ก็เพราะว่าเราไม่จัดตารางสอนเห็นไหมครับดังนั้นถ้าเราเอาปัญญามาพิจารณาตรวจสอบว่าทำยังไงเราจะไม่ผิดพลาดอีกนะเราเอามาแก้ปัญหาในการทำงานของเราเราก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นผลการเรียนในนะครับ ชั้นของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นได้เกรดดีนะครับ ได้รับการยกย่องชื่นชมจากคุณครูและคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวก็ให้นักเรียนนะครับ ไปทำหน้านี้นะครับนะไปจดหน้านี้มาส่งคุณครูนะครับถือเป็นภาระงานในวันนี้คุณครูได้สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับครูก๊อฟเขียนเองกับมือนะครับสรุปจาก ปัญญาของครูก๊อฟเองนะครับนะดังนั้น ครูก๊อฟ ทำได้นักเรียนก็ต้องทำได้นะครับไม่ได้มากหรือน้อยจนเกินไปนะครับ ก็ขอให้เราสู้ๆนะครับแล้วก็ ทำงานมาส่งครูนะครับแล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปครับสวัสดีครับ